ออมเงินสลากออมทรัพย์ให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ อัปเดตพฤษภาคม 2568 สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพามาสรุปรวมผลตอบแทนสลากออมทรัพย์จากทุกธนาคารนะครับ ที่จำหน่ายอยู่ณขณะนี้ อัปเดต 1 พฤษภาคม 2568 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับ เราจะมาสรุปผลตอบแทนครบจบทุกธนาคารในคลิปเดียวกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปที่น่าสนใจออกมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อๆไปนะครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทำให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบหรือสนใจเนื้อหาในด้านใดนะครับ และด้านไหนที่แอดควรจะศึกษาและทำออกมาเพิ่มอีกเป็นพิเศษนะครับ
Okay.
เรามาดูผลตอบแทนสลากออมทรัพย์เดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ สำหรับสลากออมทรัพย์ที่จำหน่ายอยู่ณปัจจุบันนะครับ มีทั้งหมด 3 ธนาคารนะครับ คือธนาคารออมสิน ธนาคารธอส.และธนาคารธกส.นะครับ โดยธนาคารออมสินนะครับ มีทั้งหมด 4 ชุดนะครับ สลากมีทั้งหมด 4 ชุด ชุดที่ 1 นะครับ ชื่อออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปีนะครับ ชุดที่ 2 ออมสินพิเศษ 1 ปีนะครับ ชุดที่ 3 ออมสินพิเศษดิจิทัล 2 ปี และชุดที่ 4 นะครับ ออมสินพิเศษ 2 ปีนะครับ โดยดอกเบี้ยนะครับก็จะมี 0.2 และ 0.45% นะครับสำหรับธนาคารออมสินนะครับ พิเศษดิจิทัล 1 ปี และพิเศษ 1 ปีนะครับ จะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.2% นะครับ ระยะเวลาถือครอง 1 ปีเท่ากันนะครับ ราคาต่อหน่วย 100 บาทนะครับ และรางวัลที่ 1 นะครับสำหรับพิเศษดิจิทัล 1 ปี และพิเศษ 1 ปีนะครับ รางวัลที่ 1 10 ล้านบาทนะครับ
Wow.
ส่วนพิเศษดิจิทัล 2 ปี และพิเศษ 2 ปีนะครับ ดอกเบี้ย 0.45% ต่อปีนะครับ ระยะเวลาถือครอง 2 ปี ราคาต่อหน่วย 100 บาทนะครับ และรางวัลที่ 1 นะครับสำหรับพิเศษดิจิทัล 2 ปี และพิเศษ 2 ปีนี้นะครับ รางวัลที่ 1 30 ล้านบาทนะครับ สำหรับรางวัลพิเศษของชุดดิจิทัล 1 ปี และพิเศษ 1 ปีนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ คือครั้งที่ 1 จะออกรางวัลณวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับจำนวน 30 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับ ก็คือใน 1 ล้านบาทนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 30 รางวัลนะครับ ออกรางวัลวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ เพื่อนๆต้องซื้อก่อนวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลตัวนี้นะครับ และรางวัลพิเศษครั้งที่2นะครับสำหรับสลากออมสินพิเศษดิจิทัล1ปีและพิเศษ1ปีนะครับรางวัลที่ครั้งที่2จำนวน70ล้านบาทนะครับมี1รางวัลนะครับ จะออกรางวัลในวันที่16กรกฎาคม2568นะครับ มีเพียง1รางวัลนะครับมีเพียง1คนที่จะได้รับ70ล้านบาทนะครับ
Wow.
ส่วนพิเศษดิจิทัล2ปีและพิเศษ2ปีไม่มีรางวัลพิเศษนะครับก็จะมีเฉพาะรางวัลที่1นะครับ30ล้านบาท ส่วนถัดมานะครับธนาคารธอส.นะครับมีทั้งหมด2ชุดนะครับ คือชุดพิมานมาศปี2568นะครับ และชุดนคราช2นะครับ โดยชุดพิมานมาศนะครับจะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.25% ต่อปีนะครับระยะเวลาถือครอง2ปี ราคาต่อหน่วย 50,000 บาทนะครับ รางวัลที่1 3ล้านบาทนะครับสำหรับชุดพิมานมาศนะครับ ส่วนชุดนาคราช2นะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.75% ต่อปี ระยะเวลาถือครอง3ปี ราคาต่อหน่วย 1,000 บาท และรางวัลที่1ก็3ล้านบาทเช่นกันนะครับ โดยของธนาคารธอส.นะครับจะไม่มีรางวัลพิเศษนะครับ
Oh yeah.
ถัดมานะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับธกส.นะครับ มีจำหน่ายอยู่2ชุดนะครับคือชุดถุงเงินและชุดหยกจักรพรรดินะครับ โดยชุดถุงเงินนะครับจะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.63% ต่อปีนะครับ ระยะเวลาถือครอง สลาก3ปีนะครับ ราคาต่อหน่วย100บาทและรางวัลที่1 100,000 บาทนะครับ ส่วนหยกจักรพรรดินะครับ ดอกเบี้ยต่อปีอยู่ที่ 1.40% ต่อปีนะครับ ระยะเวลาถือครอง2ปี ราคาต่อหน่วย 10,000 บาทนะครับ รางวัลที่1 10ล้านบาทนะครับ และรางวัลพิเศษ1ล้านบาทนะครับ สำหรับรางวัลพิเศษของชุดถุงเงินและชุดหยกจักรพรรดินะครับที่1ล้านบาทนะครับ โดยชุดถุงเงินนะครับจะมีรางวัลพิเศษ1ล้านบาท ปีละ1ครั้งนะครับ จะออกรางวัลในงวดวันที่16พฤศจิกายน2567นะครับ1ครั้ง16พฤศจิกายน2568 1ครั้ง และ16พฤศจิกายน2569 1ครั้งนะครับ ก็คือจะออกปีละ1ครั้งนะครับสำหรับรางวัลพิเศษ1ล้านบาทของชุดถุงเงินนะครับ ส่วนรางวัลพิเศษของชุดหยกจักรพรรดินะครับ1ล้านบาทเช่นกันนะครับจะออกรางวัล ปีละ4ครั้งนะครับครั้งละ5รางวัลนะครับ โดยในปี2568นะครับ จะออกรางวัลในงวดเดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายนและธันวาคมนะครับ 4 ครั้ง นะครับ ครั้งละ 5 รางวัล และในปี 2569 นะครับ ก็ 4 ครั้งเช่นกันนะครับ ในเดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายน และธันวาคมนะครับ 4 ครั้ง ครั้งละ 5 รางวัลนะครับ รางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับ นี่ก็เป็นตารางสรุปรวม รางวัลนะครับ รางวัลที่ 1 นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยนะครับ ดูรางวัลที่ 1 ไปแล้วนะครับ เรามาดูรางวัลเล็กสุดด้วยนะครับ เผื่อ ใครที่อาจจะรางวัลที่ 1 อาจจะไกลไปนะครับ ต้องใช้ดวงเยอะนะครับ อาจจะมาลุ้นเลข ที่ใช้ดวงน้อยกว่าหน่อยนะครับ รางวัลเล็กสุดนะครับ ของสลากออมสิน พิเศษดิจิทัล1ปีและพิเศษ1ปีนะครับ รางวัลเล็กสุดก็คือเลขท้าย3ตัวนะครับ รางวัลละ80 บาทนะครับ สำหรับเลขท้าย3ตัวของ ออมสินพิเศษดิจิทัล1ปีและพิเศษ1ปีนะครับ ส่วนออมสินพิเศษ ดิจิทัล2ปีและพิเศษ2ปีนะครับ รางวัลเล็กสุดก็คือเลขท้าย4ตัวนะครับ รางวัลละ800 บาทนะครับ เลขท้าย4ตัว800 บาท ส่วนธนาคารธอส.นะครับ ชุดพิมานมาศ ปี 2568 นะครับ รางวัลเล็กสุด ก็คือเลขท้าย1ตัวนะครับ รางวัลละ110 บาทนะครับ
Wow.
ส่วนชุดนาคราช2นะครับ รางวัลเล็กสุดคือเลขท้าย2ตัวนะครับ รางวัลละ30 บาทนะครับ แต่สำหรับชุดนาคราช2นะครับ เลขท้าย2ตัวจะมีอยู่2รางวัลนะครับ คือเลขท้าย2ตัวจากการหมุนจับฉลากเลขท้าย2ตัวนะครับ และเลขท้าย2ตัวของรางวัลที่1อีก1รางวัลนะครับ รวมเป็นมีเลขท้าย2ตัว2รางวัลนะครับ รางวัลละ30 บาทเท่ากันนะครับ
Wow.
ส่วนธนาคารธกส.นะครับ ชุดถุงเงินนะครับ จะไม่มีเลขท้าย นะครับ ไม่มีรางวัลเล็กสุดนะครับ จะมีเฉพาะรางวัลที่1นะครับ ที่ว่า 100,000 บาทนะครับ เพราะว่า สำหรับชุดนี้นะครับ เขาออกแบบที่รางวัล 100,000 บาท แต่ว่า900 รางวัลต่องวดนะครับ ทำให้ไม่มีรางวัลที่2ที่3ที่4นะครับสำหรับชุด ถุงเงินนะครับ ก็จะมีรางวัลที่1แล้วก็รางวัลพิเศษ นะครับ ส่วนชุดหยกจักรพรรดินะครับ รางวัลเล็กสุดก็คือเลขท้าย3ตัวนะครับ รางวัลละ 1,000 บาทนะครับ สำหรับวันเริ่มจำหน่ายสลากนะครับ ก็ตามตารางตรงนี้นะครับ พิเศษดิจิทัล1ปีนะครับ เริ่มจำหน่ายเมื่อ 1 เมษายน 2568 นะครับ พิเศษ1ปี เริ่มจำหน่าย 1 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ พิเศษดิจิทัล2ปี และพิเศษ2ปีนะครับ เริ่มจำหน่ายเมื่อ 2 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาเช่นกันนะครับ ส่วนพิมานมาศและนาคราช2นะครับ เริ่มจำหน่าย 20 มกราคมและ 24 เมษายนที่ผ่านมานะครับ สำหรับถุงเงินนะครับเริ่มจำหน่าย 17 เมษายน 2567 นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ส่วนหยกจักรพรรดินะครับเริ่มจำหน่าย 20 มกราคม 2568 นะครับปีนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งหมดนะครับเริ่มจำหน่ายในปีนี้นะครับยกเว้น ชุดถุงเงินนะครับที่เริ่มจำหน่ายมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ อันนี้แอดลองทำตัวอย่างผลตอบแทนนะครับถ้าเทียบเฉพาะดอกเบี้ยนะครับโดยที่ ไม่เทียบจากเงินรางวัลที่อาจจะมีโอกาสถูกนะครับรางวัลที่ 1 2 3 4 นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีดวงนะครับหรือว่าต้องใช้ดวงเยอะนะครับ เราก็อาจจะดูเฉพาะที่ตรงช่อง ดอกเบี้ยต่อปีนะครับซึ่งอันนี้ได้แน่นอนนะครับถ้าไม่ไถ่ถอนก่อนกำหนดนะครับ ตัวอย่างเงินลงทุนนะครับที่แอดทำมาคำนวณให้ดูนะครับ สมมุติว่าเราลงทุน 100,000 บาทนะครับต่อชุดนะครับโดยที่ไม่ได้ถูกรางวัลอย่างอื่นนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับรุ่น พิเศษดิจิทัล1ปีนะครับดอกเบี้ย 0.2% นะครับ ถ้าลงทุน 100,000 บาทเราจะได้รับผลตอบแทน200 บาทต่อปีนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับระยะเวลาถือครอง1ปีนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อครบ1ปีเราก็จะได้ดอกเบี้ย200 บาทนะครับเมื่อไถ่ถอนครับ ส่วนพิเศษดิจิทัล2ปีนะครับดอกเบี้ย 0.45% ต่อปีนะครับ ระยะเวลาถือครอง2ปี ถ้าเราลงทุน 100,000 บาทนะครับ1ปีเราจะได้ดอกเบี้ย450 บาท แต่เนื่องจากต้องถือครอง2ปีนะครับทำให้เราจะได้ดอกเบี้ยที่900 บาทนะครับเมื่อครบ2ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างวิธีการคำนวณนะครับ เช่นกันนะครับชุดพิมานมาศ 2568 นะครับดอกเบี้ย 1.25% ต่อปีนะครับ ระยะเวลาถือครอง2ปี ถ้าเราลงทุน 100,000 บาทนะครับใน1ปีเราจะได้ดอกเบี้ย 1,250 บาท เมื่อครบ2ปีนะครับเราจะได้ดอกเบี้ย 2,500 บาทนะครับ ชุดนาคราช2นะครับ 0.75% ต่อปีนะครับระยะเวลาถือครอง3ปี1ปีเราจะได้750 บาทนะครับดอกเบี้ย ถ้าครบ3ปีนะครับเราก็จะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2,250 บาทนะครับ ส่วนชุดถุงเงินนะครับ 0.63% ต่อปีนะครับระยะเวลาถือครอง3ปี ลงทุน 100,000 บาทนะครับ1ปีจะได้ดอกเบี้ย633 บาทนะครับ เมื่อครบ3ปีจะได้ดอกเบี้ย 1,899 บาทครับ และชุดสุดท้ายนะครับหยกจักรพรรดินะครับดอกเบี้ย 1.4% ต่อปีนะครับ ระยะเวลาถือครอง2ปี ถ้าลงทุน 100,000 บาทนะครับ1ปีเราจะได้ดอกเบี้ย 1,400 บาท เมื่อครบ2ปีนะครับก็จะได้ดอกเบี้ย 2,800 บาทครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับ กรณีที่ดอกเบี้ยเพียวๆนะครับ ไม่นับรวมกับ ผลรางวัลที่อาจจะถูกนะครับ รางวัลที่ 2 3 4 หรือว่ารางวัลพิเศษนะครับ อันนั้นเราไม่นับรวมนะครับ อันนั้นถือว่าเป็นโชคของแต่ละคนนะครับ
Okay.
นี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับ ถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมหรือมีชุดใหม่ออกมานะครับแอดก็จะ นำมาสรุปในตารางและ นำมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อไปนะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ ธนาคารออมสินนะครับ gsb.or.th ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ghbank.co.th นะครับ และ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ baac.or.th นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจที่แอดจะนำมาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังนะครับ หากท่านชื่นชอบหรือสนใจเนื้อหาในด้านใดเป็นพิเศษนะครับ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ แอดจะไปค้นหาข้อมูลรายละเอียดมาสรุปกระชับ ให้เข้าใจง่ายนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นโอกาสต่อยอดในการลงทุนของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ